สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรจะพาเพื่อนๆมาดูลักษณะของเห็ดถั่วในนอร์เวย์นะคะ นี่คือเห็ดถั่วนะคะ เราก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมป่าที่นี่เห็ดถั่วขึ้นนะคะ ดูนะคะหญ้าที่เกิดก็คล้ายๆกับตระกูล ถั่วของพวกเรานะคะ ที่อยู่เมืองไทย อย่างเมืองไทยนี่เห็ดถั่วนี่จะหายากมากนะคะ เขาไม่ได้ขึ้นตามป่าปกติเหมือนที่นอร์เวย์นะคะ เขาจะขึ้นแบบว่าถ้าเกิดที่ไหนมีไร่ถั่วนะคะ แล้วชาวไร่ชาวสวนเอาถั่วไปกองทับถมไว้นะคะ ต้นถั่วนั่นเอง แล้วเห็ดมันก็จะขึ้นนะคะ เพชรยังไม่เคยเห็นเห็ดถั่วในบ้านเรานะคะ แต่ก็ได้ความรู้มาจาก เพจต่างๆค่ะ ว่าบ้านเราก็มีเห็ดถั่วเขาเลยเรียกเห็ดถั่วนะคะ ที่นอร์เวย์เห็ดถั่วนี้เรียกว่า ภาษาอังกฤษนี่ blekk หรือเปล่าคะ blekk หมายถึงหมึกนั่นเองเห็ดหมึกนะคะ เขาก็เรียกตามนั้นเพราะว่าลักษณะเวลาเห็ดดอกที่แก่ๆใช่ไหมคะเขาก็จะออกเป็นสีดำเวลาเขาบานเขาจะไม่บานเหมือนเห็ดทั่วไปนะคะ เนี่ยค่ะก็ถ้าเป็นดอกใหญ่เขาก็จะ โตขึ้นสูงขึ้นแล้วก็จะเริ่มเมื่อแก่จัดก็จะเริ่มเป็นสีดำนั่นแหละค่ะ อีกอย่างทางต่างประเทศนะคะ อย่างประเทศอิตาลีเห็ดถั่วนี้เขาก็เอาไปทำพาสต้าสีดำได้นะคะ เพราะว่าที่ประเทศอิตาลีนิยมทานสปาเกตตี้สีดำแต่เขาจะทำจากหมึกค่ะหมึกของปลาหมึกนั่นเอง แต่บางชนิดนะคะ ก็เอา เห็ดถั่วที่มีลักษณะแก่จัดค่ะ แล้วก็เอาไปปั่นกับน้ำนะคะ ให้เป็นสีดำแล้วก็เอาไปผสมกับเส้นสปาเกตตี้นั่นเองค่ะ ส่วนเห็ดถั่วที่เพชรเก็บในวันนี้นะคะ เราก็จะเอาไปทำทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารอีสานนะคะ ตอนนี้เพชรก็ทำ <coughs> ทั้งเห็ด เป็นอาหารไทยก็เช่นต้มยำนะคะ ต้มยำปลา ต้มยำหมูนะคะ ก็อร่อยค่ะ ใส่เห็ดถั่วเข้าไปมันก็จะหวานแล้วก็ได้รสชาติเหมือนเห็ดฟางเลยค่ะ อย่างเอาเห็ดฟางไปใส่ต้มยำนั่นเอง รสชาติเดียวกันเลยนะคะ ฟีลก็เหมือนกันค่ะ แล้ว ก็เอาไปทำเมนู น้ำพริกนะคะ ก็จะเอาปลาซาบะนั่นแหละค่ะย่างแห้งๆ แล้วก็เอาเห็ดถั่วเนี่ยไปย่างค่ะ แล้วก็เอามาตำโขกๆเข้ากันนะคะ พอหยาบๆ แล้วก็ปรุงรสค่ะ อร่อยได้ใจเหมือนกัน เหมือนกับป่นเห็ดฟางที่บ้านเราเอาเห็ดฟางไปจี่ไฟนะใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เราไม่มีเตานะคะ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวเราก็ไม่มีเตาถ่าน เราก็เลยใช้เอาไปใส่เตาอบนั่นเองค่ะ ถ้าดอกใหญ่ๆนี่เราไม่เก็บนะคะ เพราะว่ามันจะหักง่ายเห็นไหมคะ ดอกแก่ๆบางดอกมันก็จะดำ เราก็เลยเลือกเอาแต่ดอกอ่อนๆค่ะ ดอกเล็กๆนั่นเอง เล็กพอประมาณนะคะ ถ้ายิ่งเล็กเราก็ ไม่เอานะคะ เพราะว่ามันจะใช้เวลาในการทำความสะอาดยาก หรือใช้เวลามากกว่าปกตินั่นเองค่ะ ก็เลยเอาเห็ดพอประมาณนะคะ นี่แหละค่ะ เวลาเขาออกเขาจะออกเป็นทาง เป็นกลุ่ม เป็นพวกนะคะ ยิ่งตอนนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้าใช่ไหมคะ เวลาหาแล้วก็ ถ้าเห็นเห็ดขึ้นแล้วก็เปิดพงหญ้าไป แล้วก็จะเจอเห็ดค่ะ ฟินมากๆเลยนะคะ เก็บยังไงก็ไม่เบื่อนะคะเนี่ย สามารถเก็บได้ทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่าเวลาไปทำนี่บอกได้ว่าใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ เมื่อเอาไปทำแล้วก็ถ้าอยากเก็บเห็ดไว้นานนะคะ เราก็จะ เอาไปลวกแล้วก็อัดช่องฟิตค่ะ เราไม่ได้เอาไปตากแห้งนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไปตากแห้งมันก็จะเป็นสีดำ มันจะไม่แห้งเหมือนเห็ดทั่วไปนะคะ เห็ดถั่ว <coughs> นี่แหละค่ะ ดูค่ะ แต่ละดอกนี่ฟินสุดๆนะคะ อย่างที่นอร์เวย์นี่เราเอาขายให้คนไทยกิโลละ 80 โครนนะคะ 80 โครน ถ้า 80 โครนนี่หมายถึงไม่ทำความสะอาดให้นะคะ แต่ถ้าเกิด ให้ทำความสะอาดให้เราก็ขายอยู่ที่ 120 โครนค่ะ ไม่ต้องไปป่าไหนนะคะ หอบกลับบ้านได้เลยในป่านี้ เห็ดถั่วที่นี่ออกแบบเยอะค่ะ แล้วก็เป็นป่าใหญ่นะคะ คนไทยส่วนใหญ่ก็เริ่มรู้จักป่าที่นี่แล้ว เพราะว่าเราเอาลง Facebook เพื่อนๆก็เลยรู้กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาเก็บกันเวลามาเจอคนอื่น เราก็มีความสุขพูดคุยเม้าท์มอยกันนะคะ เราไม่ได้หวงเหมือน ที่เมืองไทยนะคะ นี่ลักษณะเห็ดถั่วค่ะ ดอกแบบนี้ไม่สวยนะคะ ไม่ผ่านเราก็สามารถเอาทิ้งได้เลย เราจะเอาเลือกเอาแต่ดอกสวยๆค่ะ ถ้าดอกไม่สวยไม่เอาค่ะ เพราะว่าเห็ดมันเยอะนั่นเอง ตอนเก็บนี่สนุกค่ะ ตอนทำนี่คนละเรื่อง อย่างตัวนี้ตัวใหญ่ๆเนี่ยเริ่มแก่แล้วเราไม่เอานะคะ เห็นไหมคะ ยิ่งเปิด ไปยิ่งเจอเป็นกลุ่มก้อนใหญ่มาก ทั้งป่านี้ก็เป็น เห็ดถั่วเห็นไหมมองไปไกลๆเราก็จะเห็นตั้งแต่ไกลนะคะ ตัวที่เห็นนี่ก็คือดอกเขาจะเริ่มแก่แล้วนะคะ เขาเริ่มโตขึ้นอะไรเงี้ย แล้วเราก็เริ่ม เปิดหาดูเห็นดำๆไหมคะ นั่นแหละค่ะ เหตุผลที่ทำไมเขาเรียกเห็ดหมึก เพราะว่า มันสีดำนั่นเอง เวลามันแก่นะคะ เห็ดที่นี่ก็ตามสนามหญ้าอะไรเงี้ยข้างๆบ้านเพชรก็เกิดนะคะ แต่เราไม่ทานนะคะ เพราะว่ามันคิดว่าไม่สะอาด แค่ขับรถมาแค่10กว่านาทีเราก็จะเจอดงป่าเห็ดแล้วนะคะ เพชรก็มีทั้งขายแล้วก็เอาแบ่งเอาช่องฟิตค่ะ แล้วก็เก็บไว้ให้เพื่อนฝูงหรือว่าญาติๆด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าที่เขาตัด เวลาเขาขึ้นมาเขาก็เอาหญ้าตัวนั้นนะคะ ขึ้นมาด้วยค่ะ ที่นี่เขาก็ตัดหญ้าน่าจะประมาณ2ครั้งนะคะ ตอนนี้ยังไม่ตัดนะคะ หลังจากเพชรเก็บเห็ดชุดนี้เสร็จนะคะ อาทิตย์ถัดมาเขาก็จะตัดหญ้านั่นเอง เวลาตัดหญ้าก็เก็บยากค่ะ แล้วก็เสียดายมาก เพราะว่าเขาตัดเห็ดไปด้วย ถึงตัดยังไงมันก็ขึ้นมาอีกนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ก็เก็บแบบว่าใช้เวลาในการเก็บเห็ดนี้ประมาณ3อาทิตย์นะคะ อย่างคลิปก่อนๆนี่ตอนเห็ดออกใหม่ๆ เพชรก็มาดูเหมือนกันนะคะ ก็นึกว่ามันจะไม่ออกค่ะ สุดท้ายมันก็ออกแบบเยอะสุดๆ นี่แหละค่ะบรรยากาศเก็บเห็ดของเรา ได้หลายตะกร้ามากเลยนะคะ เราก็เอาไปเทไว้ในรถ พอรถก็จอดข้างๆค่ะ เสร็จแล้วก็เอาตะกร้านั่นแหละค่ะ มาเก็บต่อค่ะ เอาให้พอใจเลยนะคะ ตอนเก็บเสร็จเราก็ไม่ลืมที่จะโพสต์ Facebook นะคะ เพื่อให้คนไทยคนอื่นๆ ได้มาเก็บเช่นกันค่ะ เราไม่หวงนะคะ เพราะเห็ดเป็นเห็ดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ เรามีความสุขเราก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยนะคะ นี่แหละค่ะปลาเห็ดของเรานะคะ อย่างที่บอกค่ะ การทานเห็ดชนิดนี้นะคะ ว่าถ้าทานเห็ดชนิดนี้อย่าทานแอลกอฮอล์หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์ไปค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้มีปฏิกิริยานะคะ เพชรก็ไม่ได้เช็คว่าอาการจะร้ายแรงไหมนะคะ ก็ไม่ได้เช็คเหมือนกัน เพราะว่าได้ไปดูเพจที่ของฝรั่งค่ะ เขาบอกก็แนะนำมาว่าถ้าทานเห็ดชนิดนี้ไม่ควรจะดื่มแอลกอฮอล์ตามนะคะ ดูแต่ละดอกค่ะ ฟินไหมคะเพื่อนๆ ใหญ่ขนาดไหน ใหญ่ขนาดนี้เราไม่เก็บค่ะ เพราะว่านั่นคือดอกบานแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะแก่นะคะ เพราะเห็ดถั่วนี่บานทุกๆวินาทีเลยจริงๆค่ะ ก็เรียกได้ว่าแก่เร็วนั่นเองเลยไม่นิยมขาย โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมาดูคลิปหน้าค่ะ ว่าจะนำเสนอเรื่องอะไรในนอร์เวย์ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ